ใช่ไหมใช่ค่ะแดดมันร้อนมาก ปลูกอันต้นไม้ที่รากใหญ่แต่ว่าชะอมมันก็คือ เราไม่ได้ลงทุนใหม่ไงหนูก็เลยลองดูโลกมันเปลี่ยนใช่ไหมคะทางเหนือมันก็ไม่เลยร้อนเหมือนทางบ้านทางอีสานมันไม่ร้อนมากเท่าอีสานอีสานนี่ร้อนสุดๆน้ำปัก น้ำปักรองเท้า จิ๊กจิ๊กที่ขาอันนี้มันก็จะแบบว่าไม่รู้จะรอดไหมมันร้อนๆเมื่อกี้หนูก็เลยแบบว่าไม่ไม่เอามา ทีนี้มันก็ยังรอดอยู่มีตุ่มเล็กๆกำลังจะเกิดร้อนมาก ร้อนมากๆขอบอกใช่ไหมคะ จริงไปอยู่เมืองนอกอะสบายเปลี่ยนกลับไปทางนู้นก็ไม่ร้อนเหมือนอีสาน ลำปางก็ร้อนใช่ไหม แต่ว่าเขามีหน้าร้อนน้อยกว่าอีสานมั้งลำถือว่าตอนร้อนนะเนาะ อีสานนี่ร้อนยาว ร้อนจนเขียวหมดแล้วตอนนี้ ก็เลยมาปลูกไว้ริมริมบ่อน้ำ น้ำก็เต็มตลอดแหละแต่ว่าน้ำก็จะมีหญ้าเยอะหน่อยเพราะว่าบ่อนี้มันเป็นบ่อเก่านานแล้ว ขอบคุณนะป้าแมวนะอยู่กับหนูนานแล้วแว้นต่อได้เลยนะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวหนูไปดูหลังบ้านให้เด้อ ขอบคุณมากๆแว้นต่อได้เลยค่ะ หนูไลฟ์เปิดหลังคาเพื่อแบบ พี่เขาบอกให้ให้ไลฟ์บ้างก็ไลฟ์ไลฟ์ทุกวันเพื่อได้หลังคา ขอบคุณมากๆนะป้าแมวร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เขาอาบ สารมาใช่ไหมคะประมาณนั้นแหละมาเมืองนอกไม่ร้อนมากแต่ไม่สุขใจ ป้า ไม่เหมือนอยู่บ้านเราใช่ไหม แต่ก็ยังก็ได้ประสบการณ์ก็ดีมีเวลามาจะได้เปลี่ยนเปลี่ยนประสบการณ์เนาะ คนคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าคนอยู่เมืองไทยก็อยากไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ยแต่คงไม่ได้ไปแล้วหมดโอกาสแล้ว ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้ไป <laughs> หมดโอกาสแล้ว นานๆมาก็ดีนะได้เปลี่ยนไม่จำเจหนูว่านะ แต่ว่ามาทีก็ได้ความสุขเยอะก็ไม่อยากกลับใช่ไหมคะ ไลฟ์ดีแล้วจ้าตอนแรกตั้งใจว่าถ้าถ้าผ่านแล้วจะไม่ไลฟ์ทีนี้มันนิ่งมันไม่ขึ้นมันไม่ไปไหนเลย ก็มาไลฟ์ พอไลฟ์ก็มีหลังคาเพิ่มขึ้นมาบ้างก็เออก็ไลฟ์ก็ไลฟ์มันคงทิ้งไม่ได้เพราะเราต้องใช้โทรศัพท์อยู่ดีแต่หนูก็จะไม่แว้นไง พี่ๆเขาก็บอกว่าเหมือนจะว่าเราจะไม่มีน้ำใจที่ไม่แว้นตามบ้านเพื่อนเราก็ทำไม่สะดวกเนาะ เอาแค่แบบหาคลิปลงกับไลฟ์บ้านตัวเองก็หมดเวลาแล้วนะ เราบริหารจัดงานการไม่เก่งจัดการเวลาไม่เก่งก็เอาตามแบบ ใครมาหนูก็ไปไม่มาก็ปล่อยให้ ปล่อยให้เจ้านายจัดการระบบเอาเอง ตอนนี้เก็บเหรียญมาได้ครึ่งทางแล้วสามเดือน ไลฟ์แล้วหลังคาเพิ่มใช่ใช่ไลฟ์ ใช่ก็ประมาณนั้นเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าหนูไลฟ์มันไม่ไม่มีเพื่อนก็เหรียญก็จะแค่ศูนย์จุดหนึ่งแต่ว่าระระยะเวลาอาทิตย์สองอาทิตย์ผ่านไปมันก็เพิ่มทีละ ก็ได้สิบกว่าประมาณเนี้ยแต่บางช่อง แช่ไม่เว้นเลย ใช่หนูก็ไม่หนูก็ไม่เว้นหนูก็เว้นแบบใครมาไลฟ์สดหนูก็คิดถึงทุกคนนั่นแหละอยากทำเหมือนคนอื่นนั่นแหละแต่เราเราไม่สะดวกเนาะ ใครมาหนูก็ไปไม่ไปก็ให้ระบบจัดการตอนนี้ก็ ผ่านมาประมาณกี่เดือนสองเมษาพฤษภามิถุนา เมษาพฤษภาสามเดือนก็มาครึ่งทางแล้ว มาครึ่งทางแล้วได้แค่นี้ก็คือดีแล้ว ดีกว่าเราเล่นแล้วไม่มีรายได้ ได้น้อยได้มากก็ไม่เป็นไรเอาที่เราแบบ อุตส่าห์ทำมาตั้งนานแล้วอาจจะทิ้งก็ไม่ได้ ทำไปเผื่อโชคดีวันไหนปังเก็บทำทำเผื่อลูกๆไว้อนาคต เผื่อมันไปต่อได้ ได้มากได้น้อยก็ตังทั้งนั้นแหละ ดีกว่าเล่นโทรศัพท์เราไม่ได้อะไร ขอบคุณนะคะ เลือก ที่สะดวกเนาะ ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ ไลฟ์สดหน่อยหนูไม่ไม่สะดวกจริงบางทีถ้าไปแล้วแบบบ้านคนนี้ก็ไปทำไมไม่ไปบ้านคนนี้กลัวพี่ๆเขาว่าเนาะก็ไม่กลัวมันก็เขาก็คิดได้ทุกคนนั่นแหละ เพราะว่า ทุกคนเขาก็อยากให้แว้นนั่นแหละเพราะว่าไปไปยื่นหมูยื่นแมว ขอบคุณค่ะป้าแมวร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่ที่ไหนก็ให้มีความสุขเหมือนเดิม <laughs> สมัยนี้สมัยใหม่แล้วอยู่ไกลก็โทรหากันเจอหน้าคุยกันได้ขอบคุณค่ะร่ำรวยนะป้าแมวนะขอบคุณมาก